สวัสดีครับเพื่อนๆ มีแค่นี้จะเลี้ยงไหวไหมครับ ต้องหาคนช่วยเลี้ยงแล้วครับผม แม่ตัวอย่างใหญ่มีลูกแค่นี้นะครับ ผมคนเดียวคงเลี้ยงไม่ไหวนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ แม่ตัวอย่างใหญ่นะครับมีลูกแค่นี้นะครับ ต้องหาคนช่วยเลี้ยงนะครับ มีใครว่างบ้างนะครับ มีแต่โรงเรือนเลยนะครับ ไม่มีน้องหมูนะครับ ไม่รู้จะเต็มเมื่อไหร่นะครับ นี่ก็เลยมันรอบแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้วันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเช้าไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ซ่อมรางน้ำนะครับ อันนี้จะออกวันที่เจ็ดนะครับกำหนดวันที่เจ็ดนะครับ วันนี้สิบเก้า ยี่สิบ ก็ยังอีกสิบกว่าวันหนึ่ง แดดร้อนนะครับ เสียบพัดลมให้หน่อยนะครับ ใส่ตัวเล็กๆเอาก่อนนะครับ ไว้มีน้องหมูเยอะๆค่อย ติดตัวใหญ่ๆนะครับ ขอโทษนะครับ จะย้ายคอกนี้ออกนะครับ มันงัด แป๊บน้ำนะครับ ก็กำลังลายนะครับ ย้ายมาใส่ทางนี้นะครับ ซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับ รางน้ำก็คงจะต้องเทใหม่นะครับ ทำคนละหนมันไม่ติดนะครับ นี่ทำชั่วคราวก่อนนะครับผม อันนั้นก็แก่แล้วนะครับ มีใครทานได้บ้างนะครับ อันนี้ก็มีกลิ่นหอมๆนะครับ น่าจะสุกนะครับ อยู่ตรงนี้ต้นมะหนุนมีลูกแล้วนะครับ น้องหมูยังไม่ไปไหนเลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม